แสงแดดยามเช้ากับบรรยากาศที่สดใส เราจะออกไปตั้งแคมป์กันกับเด็กๆที่ตื่นเต้นตลอดเวลา และเราจะเดินทางไปจังหวัดตาก น้ำตกลานสาง พอถึงอุทยานเราก็ซื้อบัตรผ่านกับเจ้าหน้าที่และเข้าไปเลือกพื้นที่กางเต็นท์ เด็กๆดูตื่นเต้น และน้องพีมก็ได้ที่นั่งสบายใจเขาละ ส่วนพ่อก็กางเต็นท์ปักสมอเด็กๆก็จะช่วยกันอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะพี่พีมและพี่แทน เมื่อตัวเต็นท์กางเสร็จ เราก็จะตรวจสอบความเรียบร้อย และเริ่มกางออนนิ่ง เพื่อเปิดรับชมธรรมชาติอย่างเต็มที่ และป้องกันฝนที่จะตกลงมา ส่วนน้องพายก็ยังฟินกับบรรยากาศที่สดชื่น หลับสบาย จนกระทั่งข้างในของเราจะปูเตียงให้สบาย โดยคุณแม่จะคอยจัดแจง เพื่อให้เด็กๆนั้นกระโดดโลดเต้นและวิ่งเล่นได้อย่างอิสระ พอถึงช่วงค่ำอาหารหลักของเราก็คือสเต็ก ชาบู หมูจุ่ม และตามด้วยพริกหวานของโปรดของครอบครัวเรา ที่คุณแม่ชอบซื้อมาติดครัวเป็นประจำ หน้าตามื้อค่ำก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับท่านผู้ชม ก่อนนอนพ่อกับพี่พิมพ์ก็จะพากันดื่มนมร้อนเป็นประจำ พอตื่นเช้ามาเด็กๆก็ไม่รอช้าที่จะเล่นกับน้ำตกที่ใสไหลเย็นเป็นลำธารอยู่ข้างเต็นท์ของเรา โดยเฉพาะพี่พิมพ์จะชอบมากในการนั่งเรียงหินและช่วยกันเก็บขยะที่ไหลลงมาจากต้นน้ำและเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม พี่พีมจะชอบมากกับกิจกรรมนี้ การได้อยู่กับธรรมชาติและครอบครัวก็เป็นอะไรที่สบายใจไปอีกแบบหนึ่ง เมื่อท้องร้องในมื้อกลางวัน เด็กๆก็มักจะโหยหาอาหารจากคุณแม่ที่จะคอยประกอบอาหารให้ทั้งน้องพายและพี่พีม ส่วนอาหารก็คงจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ง่ายๆ ประกอบกับไข่ดาวบนขนมปัง การได้พาครอบครัวมาตั้งแคมป์ก็เป็นการคืนความสุขและเวลาที่หายไปจากการทำงานได้อย่างดีที่สุด